นั่งดูเนี่ย นักเรียน
แล้วมาอยู่แบบเครียดอยู่เนี่ย
นี่เขาไว้ให้โชว์เพราะเขาเป็นหนี้เยอะนี่นักเรียน
คนนี้อยากให้โชว์มาก
อยากโชว์มาก อาจารย์ก็ปวดบ่าเหมือนกันนะเวลาปวดบ่านี่ก็นี่เลย จะขโมยไม้เท้าเข้ามา ข้างสะบักนะกล้ามเนื้อข้างสะบักมาดูตรงนี้มันจะมีสะบักเราเนี่ยมันจมเยอะมาก เราจะใช้ไอ้เนี่ยไม้ตัวนี้ในการงัด การงัดอย่างนี้นะ งัดอย่างนี้ งัดอย่างนี้นะ เราจับอย่างนี้ดูการจับ สมมติว่าเราเอาบ่าขวาก็ใช้มือขวาจับข้างบนมือซ้ายจับข้างล่างอย่างนี้ นี่นะ กดเฉยๆแล้วก็ยืดยืดไปอย่างนี้นะเนี่ยยืดยืดยืดหัวก็ลงก่อน นะถ้าเป็นข้างซ้ายก็ดูให้ดีนี่ก็เป็นอย่างนี้
ยกหน่อยค่ะ
นะ ดึงลงแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ นะคราวนี้มาดูนะการดึงสะบักเอามือขวา นั่งดูไม่ทำแล้วปวดหัว นะ แต่ละคนนี่เก่งมาก อย่างนี้นะกดลงไปก่อนท่าแรกกดลงไปอย่างนี้นะครับ กดที่บ่าลงไปจับอย่างเงี้ยคู่เลยเนี่ย ยืดเลยเนี่ย มันสุดยอดจริงเนี่ย คราวนี้เอาเตี้ยๆลงก็งัดไม่ขึ้นนี่ ดันอย่างเงี้ย ดันเนี่ยเราลองดูที่สะบักอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันงัดขึ้นเลยนะเนี่ยเราถ้าเรายกมือขึ้นอย่างเงี้ยมันจะงัดขึ้น โอ้โหนี่สุดยอด เจ็บไปยันหัวเลยเนี่ย เนี่ย ท่าเดียวเนี่ย โอ้มันชาเลยเนี่ย
ปวด
นะเรากดตรงบ่าก็ได้นะครับกดบ่าอย่างนี้แล้วเอียงไปเอียงมาได้ เนี่ยโอ้โหเป็นก้อนเนี่ยตรงก้อนตรงเนี้ยก็มีก้อนแล้วก็ใช้นิ้วกดอย่างนี้ ข้างล่างเนี่ยกดเป็นก้อนอย่างนี้เอียงซ้ายเอียงขวา อันนี้กดไว้เลยนะแล้วคอก็เอียงไปเอียงมา แต่ถ้าอย่างนี้ก้มขึ้นก้มลง โอ้โหเนี่ยเส้นตรงเลย ตรงๆนะแนวตรงๆ ทำแล้วมันจะคลายมาก เนี่ยเอียง ถ้าข้างบนก็เอียง10 ครั้ง
ไม่เจ็บแต่มันจะชามันจะแน่น
ไม้เท้าดีมากนะ ลองฝึกดูนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ